ในวันนี้การประกอบธุรกิจจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้กฎเกณฑ์ใหม่ๆ ซึ่งกฎเกณฑ์ใหม่ๆเหล่านี้จะเป็นกฎเกณฑ์ที่ทำให้ธุรกิจมีความยั่งยืนมากยิ่งขึ้น ประเด็นสำคัญอันแรกจะเกี่ยวข้องกับการลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม กฎเกณฑ์เหล่านี้จะเกี่ยวข้องกับการลดปริมาณการปล่อยก๊าซคาร์บอนของธุรกิจ เกี่ยวข้องกับการใช้ไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพ ใช้ไฟฟ้าที่เป็นพลังงานสะอาด และลดการปล่อยของเสีย ออกไปสู่สิ่งแวดล้อม ผู้ประกอบธุรกิจครับ ไม่ว่าเราจะเป็นขนาดเล็ก ขนาดกลาง ขนาดใหญ่ หรือจะเป็น Family Business เนี่ย ภาคธุรกิจจะต้องมีการปรับตัวเพื่อให้สามารถมีการดำเนินธุรกิจที่เป็นไปตามเกณฑ์ใหม่เหล่านี้ และต้องมีการเปิดเผยข้อมูลตามเกณฑ์ที่เหมาะสม ในขณะเดียวกันภาคธุรกิจก็จะต้องเรียนรู้วิธีการบริหารคน เพราะคนคือปัจจัยเชิงสังคม ที่ภาคธุรกิจจะต้องสร้างความมั่นใจว่าพนักงานเวลาทำงานแล้วจะมีความสุขและมีสุขภาพ มีสวัสดิภาพที่ดีกับบริษัท ในขณะเดียวกันเวลาให้บริการลูกค้าก็จะต้องสร้างความมั่นใจว่าตัวบริษัทเองจะต้องไม่เอาเปรียบลูกค้า และประเด็นสุดท้ายก็จะเป็นกฎเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการสร้างธรรมาภิบาล ซึ่งธรรมาภิบาลจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการรักษาผลประโยชน์ให้กับเจ้าหนี้ของบริษัท ผู้ถือหุ้นของบริษัททุกกลุ่ม และผู้มีส่วนได้เสียต่างๆของบริษัท กฎเกณฑ์ต่างๆเหล่านี้นะครับ คือสิ่งที่ Family Business จำเป็นจะต้องเรียนรู้ ดังนั้นผมอยากจะเชิญชวนทุกคนมาเรียนรู้ในห้องเรียนผู้ประกอบการ Family Business หัวข้อกฎระเบียบใหม่ๆที่ธุรกิจครอบครัวต้องรู้